เรียกพลังงาน เรียกพลังการเงิน วันนี้เป็นวันใหม่ ฉันขอรับพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิต เงินที่ได้มาวันนี้เป็นเงินจากความซื่อสัตย์ เงินที่มีความหมาย เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัว และต่อยอดชีวิตให้ดีขึ้น ฉันตั้งใจทำงานอย่างมีสติ ฉันกล้าปรับตัวและเรียนรู้ โอกาสดีๆ จะมาหาฉัน ลูกค้าที่ดีจะเข้ามา ผู้ใหญ่เมตตา คนรอบตัวเกื้อหนุน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่ง อย่างสงบ อย่างสะอาด อย่างสบายใจ วันนี้ฉันพร้อมแล้ว พร้อมรับทรัพย์ พร้อมเปิดใจ พร้อมสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เงินไหลมาเทมา จากความขยัน ปัญญา เมตตา ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ ขอให้ฉันเป็นที่รักของงานและเงิน และฉันจะรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมแพ้ สาธุในความพยายามของตัวเอง